สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไนล์ Fishing TV นะครับ วันนี้เราก็จะมา เปิดกล่องสุ่มคันนะครับ เป็นสุ่มคันหน้าดินยี่ห้ออาชิโน่นะครับ ว่าจะได้คันกี่ฟุตนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่ผมลงเป็นคลิปแรกเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปเราไปแกะกล่องกันเลย นี่นะครับก็เป็นกล่องสุ่มนะ นี่แพ็คมาดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ ว่าจะได้คันกี่ฟุตนะครับ ลุ้นกันครับ
แกะยังไงนี่ นะ แกะยังไงไม่รู้ครับ หาที่แกะก่อนแป๊บนึง ได้ครับได้แล้วครับ ออกมาครับ โอ้
มาแล้ว นี่ครับ โอ้ใส่กันกระแทกด้วยอย่างดีแล้ว นี่ครับ โอ้น่าจะหกฟุตครับคันนี้ เดี๋ยวขอแกะนะ
ก็นี่เป็นคลิปแรกนะที่ผมลง YouTube ครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับผมทำมือใหม่ ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ตกปลานะเดี๋ยวรอดูว่าคลิปตกปลามีแน่นอนนะ ขอแกะกันนะทำ YouTube ครั้งแรก เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กันกระแทกอย่างดีนะยอดเลยร้านนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะว่าขึ้นมุม มุมขวามุมขวาจอให้ดูว่าเป็นร้านเป็นแบบไหนนะ เป็นร้านอะไรนะ ซื้อซื้อกันได้ครับแต่ต้องเป็นลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยซื้อของใน Shopee นะ มันจะเป็นหนึ่งบาท รวมค่าส่งก็ยี่สิบห้าบาท มีโค้ดส่งฟรี เนี่ย
นี่ครับเป็นคันหกฟุตนะครับ นี่ครับ สวยเลยครับ เวท เวทเท่าไหร่ครับคัน แปดสิบเจ็ดนะว่าเวทแปดสิบเจ็ดนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะนะช่วยบอกด้วยนะครับถ้ารู้นะครับ ดูด้านในกันนะครับ แกะกันนะครับ อุ้ย โอเคเลยครับนะนะสวยครับ ใครซื้อเดี๋ยวผม แปะลิงก์ไว้ครับ เป็นลูกต้องเป็นลูกค้าใหม่ Shopee นะครับแบบใช้เบอร์ใหม่ครับที่ไม่เคยสมัคร Shopee ครับถึงจะเป็นหนึ่งบาทนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับ ดีที่ผมยังสั่งได้มาสองคันเบามากเลยครับ เบามากเลยครับนะนะ นี่ครับ คันที่เบามากเลย ไกด์ ไกด์หกตัวนะครับก็ยอดครับเป็น สวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมต้องเปิดกล้องหน้าให้ดูครับสวยมากครับเบามากเลยคัน คันเบามากเลยครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ เป็น เป็นด้ามก๊อกนะครับ นี่ อาชิโน่นะครับ ไม่โฟกัสกล้องไม่โฟกัส เอ้ย อ๋อ กล้องไม่โฟกัสเพราะมันอันนั้นครับมันกลับด้านนะ นี่ครับ ก็พยายามจะสั่นๆนะครับ เดี๋ยว อ๋อนี่โฟกัสแล้ว นี่ครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อ ยี่ห้อนี้นะครับทุกคน สวยมากครับ นี่นะครับกล่องที่สองครับ นี่ครับ คันนี้กล่องยาวกว่ากล่องแรกครับน่าจะเจ็ดแปดฟุตนะครับคันนี้ มาลุ้นกันครับเดี๋ยวแกะกันเลยไม่รอช้านะครับ รีบๆเลยครับ เดี๋ยวไม่มีเวลาไปตกปลาวันนี้ผมอาจไม่ได้ถ่ายคลิปตกปลารอวันอื่นไปเทสเพราะว่าน้ำมันเน่าครับช่วงนี้ ต้องไปลองก่อนว่าปลาถ้าปลากินผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถึงไม่ใส่ท่อเลยครับแพ็คดีนะครับร้าน ยอดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นชื่อร้านไว้ข้างๆนี้ครับ ขวาบนตรงนี้ครับแล้วก็เป็นรูปที่รูปรูปที่คันที่ผมสั่งนะ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าคุ้มไหมครับไปเช็คราคาใน ใน ช้อปปี้นะ
ได้มาสองคันสองคันได้มาในราคาเก้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวจะไปดูครับว่าสองคันถ้าแบบไม่ไม่หนึ่งบาทจะได้ ในราคากี่บาทครับสองคันนี้ คันนี้ก็น่าจะ เจ็ดฟุตมั้งครับ ดูแล้วกล่องมันยาวกว่า นี่ ดูว่ากี่ฟุตไม่รู้แต่ยาวกว่ารู้สึก
มาลุ้นกันนะว่ากี่ฟุต เอาไม่ขึ้นนะ ใส่กันกระแทกอย่างดีนะให้ห้าดาวเลยครับร้านนี้ ส่งไวมากครับสามวันถึงส่งแฟลช
อ่าเจ็ดฟุตจริงด้วยครับ นี่ครับเจ็ดฟุตนะครับ ยี่ห้อนี้ครับผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ แต่เป็นคันของอาชิโน่นะครับ นี่ครับ สวยมากครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยครับ
ดูว่าคันจะเป็น มาแล้ว
อุ้ยโอ้ โอ้ยไกด์ใหญ่กว่าคันนู้นเลยครับ ไกด์หกตัวเหมือนกันนะครับ นี่ครับสวยมาก สองท่อนนะครับ เบาครับรู้สึกว่ามันเบาดี คุ้มเลยครับผมไม่ต้องดูราคาก็คุ้มครับอาชิโน่นี่รู้สึกว่าคันนี้จะสามร้อยสามร้อยขึ้นนะคัน ผมเห็นผมอ่านเจอแล้วผมก็ซัดเลยครับหนึ่งบาทรออะไร เดี๋ยวของหมดเดี๋ยวไม่ทันครับ สวยนะครับทุกคน หาซื้อกันได้ครับเดี๋ยว แต่ผมแต่มันหมดเขตแล้วครับต้องรอรอนะครับรอสิบสองสิบสองสั่งนะครับ น่าจะถูกลงหน่อย สุดยอดมากครับ เจ็ดฟุตนะคันนี้อาชิโน่นะครับ นี่ เจ็ดฟุตนะครับคัน ประมาณเจ็ดฟุตครับ ก็เหมาะกับหน้าดินสปิวได้อยู่นะครับ เบาไม่หนักมาก น้ำหนักเบาครับ ก็ยอดเลยครับ นี่ครับได้มาสองคันนะเป็นคัน เป็นคัน หกฟุตกับเจ็ดฟุตนะก็ถือว่าคุ้มนะครับ สองคันนี้ถ้าซื้อราคาปกติก็ร่วมๆหกร้อยกว่าบาทครับรู้สึกว่าคันละสามร้อยครับผมเห็นใน ช้อปปี้ ถ้าใครอยาก อยากซื้อนะแต่ว่ามันจะเป็นราคาสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับ มันเป็นสุ่มนะว่าจะได้กี่ฟุตถ้าใครอยากซื้อเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะ แต่มันผมหมดเขตไปแล้วครับ รอสิบสองสิบสองดีกว่าครับค่อยซื้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับคลิปนี้ทำเป็นคลิปแรกเลยครับ ฝากด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับทุกคนไปแล้ว